เรื่องดีๆที่บ้านฉันแบ่งปันให้เธอรู้ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kamolphron Praphidech รหัสนิสิต 6410300042 วันนี้ดิฉันจะพามาชมเมืองไดโนเสาร์ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นแหล่งที่ถูกค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์เป็นแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ค่ะ และดิฉันก็จะพาเพื่อนๆไปชมหลุมขุดค้นไดโนเสาร์กันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือหลุมขุดค้นที่ 3 ซึ่งเป็นหนึ่งใน 9 หลุมขุดค้นที่ค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ค่ะ